ตำนานแห่งฮอลลีวูด
หาทางเข้าไปห้องนั้นให้ได้นิก
จัดมาอีกก็ได้นะผมว่าผมได้มีพรสวรรค์ด้านนี้
ดีเลยเพราะฉันมีภารกิจใหม่ให้คุณ
ไม่ผมพูดแดกดานสู่การเป็นฮีโร่ตัวจริง เพื่อนนายเป็นสายให้รัฐบาลสหรัฐ
อย่าโกหกผม นั่นปืนทองของผมหรือเปล่า
ไม่นี่มันคือปืนทองของฉัน
ผมไม่อยากฆ่าคุณ
นายคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากจะฆ่านะ
ผมรักคุณ
ฉันก็รักนาย ฉันนิกเย เคสไว้ข้านี่แหละนิกฟักกลิ้งเคส
สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่อง The Unbearable Weight of Massive Talent ข้านี่แหละ Nick Fucking Cage เป็นแนวดราม่า ตลก แอคชั่น อาชญากรรม เป็นผลงานของผู้กำกับทอมกอมิแคน ซึ่งเคยเป็นผลงานอย่าง Deck a Walk Moment ก่อนไปดูเรื่องนี้นะครับ แนะนำว่าอย่างน้อยต้องเคยดูหนังนิโคลัสเคจมาบ้าง เช่น Con Air The Rock Face Off น่าจะทำให้อินและเข้าใจหนังมากขึ้นครับ เล่าถึงนิกเคจดาราที่เริ่มเข้าสู่ขาลง ไม่มีงานเพราะว่าบทล่าสุดของเขาถูกเปลี่ยนบท ในชีวิตที่กำลังคิดว่าตอนนี้ไม่ได้ดังเหมือนแต่ก่อน และหมดไฟที่จะแสดงหนัง ผู้จัดการของเขาเสนองานเอ็น1 ล้านให้นิกเคจไปพบกับแฟนคลับที่เป็นมหาเศรษฐีเหมือนไปได้ด้วยดีกับงาน แต่พอรู้ว่าแฟนคลับคนนี้คือเจ้าพ่อค้ายาตัวเป้งที่ CIA ต้องการตัวนิกเคจเลยต้องร่วมมือกับ CIA เป็นสายลับจำเป็น สืบเรื่องราวของแฟนคลับคนนี้ เพื่อที่เขาจะได้เอาตัวรอดจากอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังดูจบนะครับปั่นและฮามากเลยนะหนัง fan service สำหรับคนที่ชอบดาราคนนี้โดยแท้ มีการพูดถึงผลงานเก่า ถ้ายุค 90 เนี่ย ผมทันนะ และเคยดูหลาย ๆ เรื่อง เลย get กับมุก แต่ถ้าเก่ากว่านั้นอะยุค 80 ผมจะเฉย ๆ ซึ่งเป็นข้อเสียของหนัง เพราะถ้าเราไม่รู้จักชายคนนี้แล้วไปดูเลยอะต้องมีงงและไม่เข้าใจอยู่บ้างทำให้หนังเรื่องนี้ถูกบีบให้จำกัดเฉพาะกลุ่มนิดนึง แต่ถึงอย่างนั้นหนังสร้างความบันเทิงได้ดี ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชอบตอนเมายาและเล่นบทตามสถานการณ์มาก นึกถึงหนังเรื่อง 20 Year Jump Street ที่แกกับโมตันกินยาคายลูกอมแล้วมองเป็นเลเวลเลย การเล่นใหญ่ที่เป็นจุดขายของพี่แกเนี่ยมีโชว์ให้เห็นชัดเจนนะ รวมถึงมุกตลกร้ายจิกกัดตัวเอง และหนังยังมีจุดพลิกล็อกที่คาดไม่ถึงอีก ซึ่งผมชอบมาก คือเดาไม่ออกเลยว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ว่าง่ายๆคือตัวอย่างตัดหลอกมากครับ ถึงผมจะบอกว่าเป็นหนัง fan service แต่บทเรื่องนี้ชอบตรงดาราต้องมาเป็นสายลับจริงๆ แค่คิดก็สนุกแล้วเพราะไม่ได้เล่นเป็นบทบาทภายในหนังไงข้อเสียอีกอย่างมีบางช่วงที่ผมรู้สึกเคลิ้มซึมชวนหลับอยู่บ้าง ดูรวมเป็นหนังที่ดู enjoy และสนุกตลอดทั้งเรื่อง ทั้งตลกดราม่า นิดๆแอคชั่นก็มันและอบอุ่นปิดท้ายเสียดายไม่มีเพลงแบ็คพิงค์เปิดในหนังนะในส่วนงานภาพนะครับมาตรฐานนะทั้งการตัดต่อลูกเล่นรวมถึงเพลงประกอบผมชอบสถานที่ภายในเรื่องมากกว่าดูน่าเดินดีรวมถึงห้องลับที่เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ของนิโคลัสเคจอ่ะผู้กำกับและทีมงานต้องควานหาหน้าดูเลยว่าบางอย่างอ่ะผมคิดว่าทำขึ้นมาเองไม่ได้แน่นอนในส่วนตัวละครนะครับนิคเคจเนี่ยคิดว่าเป็นบทบาทที่เล่นมากกว่านะดูแล้วหนังไม่ได้ขยี้ชีวิตเขาเยอะเลยรวมถึงเรื่องนำเสนอครอบครัวด้วยเพราะถ้าเป็นช่วงขาลงไม่มีงานจริงๆอ่ะต้องมีพูดถึงหนี้สินบ้างแต่ยังไงก็ตามนิคเคจก็คือนิคเคจแสดงดีนะชอบตอนปลอมตัวอย่างฮาหรือฉากเรียกชื่อตัวเองแบบยาวๆผมลองทำนะเหนื่อยแทนเลยสวัสดีครับผม mr. blue ฮาวินะครับแฟนคลับที่ชอบนิคเคจมากเปโลปาสคาวเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ตัวร้ายใน Game of Thrones นะและผลงานดังๆหลายๆเรื่องในปัจจุบันเขามีเอกลักษณ์เหมาะเป็นตัวร้ายดีถึงเรื่องนี้จะออกเพี้ยนๆเก่าๆแต่ผมก็ชอบนะ CIA วิเวียนกับมาตินเนี่ยถึงบทบาทจะไม่เยอะนะแต่ฉากทะเลาะเรื่องผลงานของนิคเคจเนี่ยอย่างปั่นเลยในส่วนของพากย์ไทยนะครับเรื่องนี้พันธมิตรพากย์ดีนะไม่ได้เล่นมุกเยอะเลยไม่มีฉากพากย์นอกบทเท่าไหร่5ฉากพูดถึงหมอสุนินอะโยโย่ขัดใจที่นักเกียงภาคนิวแพทริกแฮร์ริสนะเพราะว่าไม่เข้าเลยนะติ่งดูเข้ากว่าแต่เข้าใจนะว่างานเยอะสรุปนะครับชอบนิโคลัสเคจอย่าพลาดเรื่องนี้นะทั้งปั่นทั้งฮา enjoy ตลอดทั้งเรื่องแน่นอนดีใจที่นิคเคจชอบแพนติตัน2ครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังในวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何？